สวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็สำหรับคนที่หาสินค้าขายจำพวกขนมเนี่ยทางเราก็ขอแนะนำขนมจากแบรนด์อเมริกา ที่มีซัพพลายเออร์หรือผู้จำหน่ายในสิงคโปร์เพราะว่าการนำเข้าผ่านสิงคโปร์อ่ะ จะถูกกว่าส่งจากอเมริกาโดยตรงพร้อมทั้งระยะเวลาค่อนข้างเร็วกว่า สินค้า อาจจะแพงกว่า แต่ถ้าเทียบเรื่องของปริมาณการขนส่ง ก็ราคาน่าจะถูกกว่าครับ ที่จะขนส่งจากอเมริกาโดยตรง ก็เผื่อถ้าสนใจค้าขายสินค้าขนมหรือที่ไม่มีในไทย ก็ทางเราก็แนะนำนะครับผมขนมมีหลากหลายตั้งแต่ นี่คือแนะนำซัพพลายเออร์ขนมนะครับ ท่านอาจจะหาที่ Lazada ได้ Redmart มีขนมหลากหลายจากอเมริกาเช่น เอ็ม แอนด์ เอ็ม Rich Rusher และ Pinker แล้วก็ Five Piece มีขนมนำเข้าจากอเมริกาในสาขาต่างทั่วสิงคโปร์สินค้าอย่าง Lay's Pop Ten หรือท่านอาจจะหาสินค้าที่แบบว่าในไทยยังไม่มีคนมาจำหน่าย ได้นะครับผม The American Club สิงคโปร์ Legend เนี่ย เนี่ยท่านก็หาได้ Candy Emerald อ่ะลองไปดูที่เว็บไซต์ตัวนี้กันนะครับ นะครับก็มีจะมีขนมเต็มเลย หรือท่านอาจจะหาแบรนด์ที่ไม่มีใน นั่นก็ได้ครับผม นี่ก็คือเป็นราคาสิงคโปร์นะครับ ก็ประมาณยี่สิบหกบาท อืมหนึ่งหนึ่ง เอส จี สิงคโปร์หรือท่านอาจจะหาจากเว็บ ที่ผมแนะนำเน็ตมาร์ไปนะครับผม อ่าท่านอาจจะอยากหาขายส่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับผม อืมมันจะมีสินค้าขนมที่น่าจะมี ที่น่าสนใจอยู่ก็เช่นมันฝรั่งต่างๆนะครับผม ท่านลองหาดู ยี่ห้อที่ไม่มีในไทยก็ได้ครับผม อืมแป๊บหนึ่งผมหาให้นะครับผมเนี่ย ขนมขบเคี้ยวจากเนื้อหรือโปรตีนแจ็คจิลบิชเนี่ยอันนี้ก็น่าสน คือขนมขบเคี้ยวรูปแบบต่างๆอ่า เจอรี่ แจ็คลิงช์ บีฟอันไหนขนมนี้กันนะ มีไทยมีขายแต่สิงคโปร์ก็มีเราอาจจะดู Lazada สิงคโปร์ เดี๋ยวเขาดูที่ Lazada กันนะครับผม ขนมเซตต่างๆ แต่สิงคโปร์ไม่ใช่แต่อเมริกาครับสิงคโปร์เขามีขายจากหลากหลายประเทศเลย ก็ นี้ก็ เป็ดน้ำหนานกิ่งอ่านี่ก็ได้กินครับอาหารฮามาสไอฮาลาลนะครับไม่ฮามาสเนื้อเป็ดสำเร็จรูป เดี๋ยวท่านอาจจะพิมพ์คำว่า snack อาจจะนำมา ท่านก็ติดต่อขอราคาขายส่งของเขาได้ มีสินค้าหลากหลายจากนั้นนะครับผมมาจากไหนเนี่ยครับผม ทาโร่ที่เราไม่เคยเห็นในไทยก็มี ขนมแบรนด์หลากหลายที่น่ากินเยอะแยะเลย แต่ก็อาจจะ ช็อกโกแลตนี่เราอาจจะไม่แนะนำนะครับผม ถ้าช็อกโกแลต เพราะว่าในการขนส่งมันค่อนข้างจะวุ่นวายน่าดูเลยแหละ ผมว่า เลแม็กฮอตวิวก็มีนะครับผมชีโต๊ดอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ย คิปเปอร์เยลโล่นี่ขนมอะไรเอ่ยเราแปลกันหน่อยครับปลากระพงเหลืองกรอบเนี่ยถุงแห้ง เนี่ยเป็นเป็นขนมที่ไม่ไม่มีในไทยเขา เราไม่ให้ ship for overseas นะครับ เราให้ ship ส่งในในสิงคโปร์เลย เพราะเรามี โกดังอยู่สิงคโปร์ท่านลองดูแล้วกันครับ ลองไป search ดูก็ได้ ขนมไหนที่ท่านสนใจลองติดต่อหาซัพพลายเออร์อีกอีกต่างหาก อ่า snack นะครับผม ท่านก็ grilled fish เนื้อปลานะครับผม จากจากกระบี้ก็มีคอนเน่ทวิตตี้อ่า มอนสเตอร์นี่ก็มี ท่านลองดูกันนะครับเผื่อท่านอยากนำเข้าขนมประเภทไหนมาขายก็ลอง ลองติดต่อหาซัพพลายเออร์ ของอเมริ ของขนมในสิงคโปร์อ่ะ ผมแนะนำเลยมีเยอะแยะเลย เช่นอาจท่านอาจจะพิมพ์ว่า ซัพพลายเออร์ขนม ผมแนะนำวิธีหาซัพพลายเออร์ให้นะครับผม เออ อ่ะขนมก็ snack นะครับผมอ่ะเรามาหา ซัพพลายเออร์ snack เอส จี สิงคโปร์นะครับผมเนี่ย ก็จะมี หลากหลายบริษัทเลยครับผม สิงคโปร์ snack อ่ะสิง เนี่ยขนม อ่ามีขนมเนี่ย เห็นไหมครับ ผมว่ามีหลากหลายที่น่าสนใจที่ในไทยยังไม่มีคนมาจำหน่าย แต่ท่านก็ลองดู wholesale อย่างเงี้ย ก็สำหรับการนำเข้าขนมจากสิงคโปร์มาไทยนะครับท่านสามารถติดต่อได้ที่ทางนี้แฟนเพจ Geton Import Line Official at สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการแนะนำเว็บหรือผลิตภัณฑ์ดีๆจากต่างประเทศนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ หรือว่าอย่าลืมแชร์ Subscribe ติดตามนะครับ สวัสดีครับ